กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ่อกับ ซ่อง น้องนาดคือเก่า
ไอ้ช่องบ่าวต่ายเลยพี่น้อง <laughs> กาตัวช่องบ่าวต่ายเลยพี่น้อง
พบพ่อกับซ่องบ่าวต่ายคือเก่า
แหม
จะมายังนี่นะ
ฮะ
หากว่าฉันฮอดมือสิขึ้นเฮือนอะไรยังแล่นมา
ว้าย หวานใจครับบ่สบายครับก็มาแล้วเนาะพี่น้อง ไอ้จะบอกเป็นห่วงเนาะพี่น้อง
เอาคือว่าบ่สบายแต่เมื่อวานนี่คือมามื้อนี้
โอ้ยเมื่อวานนี่ก็มันขับเลยพี่น้องเอ้ย ในใจก็อยากมาแต่วานนี่พุ่นแหละพี่น้อง
คือไปเฮ็ดถามซะ
ก็ถามแล้วเนาะพี่น้อง
หรือว่าเขาไปเบิ่งช่องแล้วก็แล้วก็บ่ฮู้แล้วก็เชยบ่
โอ้ยเมื่อคืนนี่บ่มีสัญญาณ เมื่อคืนนี่บ่มีสัญญาณก็โทรหาเมื่อคืนนี่แต่ว่ามัน โทรหับแล้วมันก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะพี่น้อง บ่มีสัญญาณเพราะว่าอยู่นอกเขตเครือข่ายนี่พี่น้อง โทรมาได้ก็เลยบ่ได้ก็เลยบ่ฮู้
ว่า น้อง น้องนาดว่าสิบ่เว้านำนั่นแหละ น้องว่าน้องนาดว่าสิบ่เว้านำแล้วก็เพิ่นแชทมาน้องนาดก็อ่านซื่อๆน้องนาดก็เชยอยู่
บ่ดูต้นบอลเนาะพี่น้องว่าอะไรสิบ่ว่าเอานำ <laughs> ก็คิดฮอดแหน่
เอ้า ก็ ของแบบว่าบ่เห็นถามหยังเลยหั้นเด้ ก็ก็คิดน้อยใจแต่ว่า
โอ้ย บ่าวต่ายเว้าจากใจเลยพี่น้องเอ้ย อัน เว้าเรื่องห่วงเป็นห่วงนี่ บ่าวต่ายห่วงน้องนาดกลัวฮอดโตบ่าวต่ายเองอีกพี่น้องเอ้ย
แม่นซะบ่
แม่น
คือบ่เห็นถามซะเมื่อวาน
โอ้ยวานนี่ก็จักสิเฮ็ดหยังเฮ็ดยาจนมืดกึบวานนี่ก็ได้ พอตกพอตกค่ำมาก็ว่าสิโทรหา
เฮ็ด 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 เฮ็ดขยิบตาใส่พี่น้อง มันแม่นจริงบ่นี่
<laughs> แม่นพี่น้อง
ฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ก็หยิบตาแนวได้เนาะพี่น้องเพื่อมันเข้าตาก็ขึ้นแต่เกี่ยวเข่าอย่างนี้พี่น้องเอ้ย
พอน้องนัดได้แล้วขยิบตาใส่พี่น้องว่ามันแม่นจริงอยู่บ่
เออ โอ้ยครับผม
คำว่าบ่แม่นว่าเสแสร้งแกล้งเว้าบ่จัก
ปาดโทษพี่น้องเอ้ย เรื่องห่วงนี่บอกว่าสุดๆเลยพี่น้อง
อะไรนี่
อุ้ย อหลีเนี่ย
ก็ได้ว่าเป็นโรคเป็นภัยแล้วโอ้ย
ปาด
สิถอดใจนะพี่น้องว่าเออ
เป็นโรคเป็นภัยแฮงเป็นห่วงกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
คน ยันว่าถอดใจเออถอดใจไปหาคนที่แบบเออแบบดีๆบ่เป็นหยังแบบนี้นะ
แฮงแพงกว่าเก่า โอ้ย แบบแฮงหักหลายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยป่านนี้แฮงเป็นห่วงหลายกว่าเก่าฮู้ว่าเป็นโรคเป็นนั่นเป็นโรคนั่นโรคนี้ ไผสิบ่แพงเนาะพี่น้อง สุดแพงอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย รถ ตกคุ้มเลยพี่น้อง รถก็ตกคุ้มเลยพี่น้อง
<laughs> เอาดีๆได้แม่น้องแก้มบุ๋มลบในนี่แล้วกับสนีป่า
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขายาวเนาะพี่น้อง บ่ล่มง่ายหรอก
โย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 
เพิ่นบ่อยากเชื่อใจปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยฝีมือขับรถ
อย่าให้เสียสื่อว่าขายาวได้
ขายาวเกียดกิ๊กหรือว่าเกียดทะปานละล่าก็บ่ได้เนาะพี่น้อง ยังพาล้มอยู่ พาหวานใจล้มไปได้กี่ซ้ำเขาไปอีกแล้ว
ทางบ่ดี บ่ดี โอ้ย
โอ้ย
โพดโพ ทางอะไรรอ
คุ้มหลายดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิไป ไปไสน้อน้อ
ทางจากไปทางใดก็ไปทาง
ทางตัวนี้คือสิเป็นขุ่นๆเนาะพี่น้องเนาะ
คุณคุณ
ทางตัวนี้สงสัยสิแม่นทางไปบ้านหลังสีเขียวเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นขุ่นๆ
ก็ได้หนูมาหน่อยแท้
<laughs> หึ โอ้ยไปเมื่อคืนนี่สิจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย มาแต่เป็นห่วงหวานใจจนบ่ได้ฮอดหนู จนบ่ได้ฮอดหนู
แม่จะบอกไม่เห็นถามจะคำ
โอ้ย โอ้ยเนาะพี่น้อง วานนี่ก็ก็สิว่าได้ถามให้พี่น้อง แบบบ่าวต่ายเห็นบ่าวต่ายเบิ่งคลิปตอนกลางเว้นแล้ว แต่ว่าพายายไปหันไปนี่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยไปบอกผู้บอกคนแหน่แล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของแหน่ก็จนมืดมืดบัดหน้าเพิ่นผัด อยากให้พาไปหาหนู บ่าวต่ายก็เลยไปพี่น้องเอ้ย
แต่เว้นกำลังสิตกดินอู้จังเป็นงาม สวยงามอะไร
ป้าตะเวนกำลังหลับ ต้นไม้ปลายไม้พี่น้องเอ้ย อืมถูกว่าสิพาสิไป บ้านหลังสีเขียวแหละพี่น้อง ไปเชิญเพิ่นไปร่วมงานขึ้นเรือนใหม่พี่น้อง
ไปบอกบ่าวฟังลาวเนาะละบ่าวเขาเอง
แม่ ถ้าต่อไปบ่ได้สิเอิ้นพ่อเฒ่าได้พี่น้องบ้านนี้
ไปตอนนี้ก็จะไปหาเอิ้นปะเฒ่าได้ละ
บ่
ละสิโห
บ่ บ่
คือมันสิมาเอิ้นก่อนแท้ละสิ
ยังแล้วว้าวยังบ่ได้ยังบ่ได้เฮ็ดตามฮีตของประเพณีเนาะพี่น้องสิไปเอิ้นแนวใดมันก็ผิดแล้วเนาะพี่น้อง
เออสิถาพัง สิถาพังอยู่ดอก ก็เอิ้นแล้วละบ่าวเนาะละบ่าวคือคือเฮาเอิ้นนี่แหละ เออ ละบ่าว
บ่าวต่ายก็สิเอิ้นสิเอิ้นบ่าวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ถ้าเฮ็ดตามฮีตของประเพณีแล้วบ่าวต่ายก็ปกติครับว่า เฮ็ดตามฮีตของประเพณีแล้วบ่าวต่ายเอิ้นพ่อเฒ่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ยังเด้อพี่น้อง
ยังยังบ่พาเอิ้นน้องน่าสิอาย
ยังเอิ้นบ่ได้เด้พี่น้อง
บ่แม่นว่าเออเนาะ ทุกคนแบบว่า เคยมีคนมาจีบมาหยังก็มีหลายอยู่บ่แม่นว่าบ่าวต่ายคนแรกดอกที่ว่าคนมาจีบมาหยังแบบว่า คุยกันหั้นนะ ถ้าว่าไปนับว่าเออ คนอื่นเนาะ สิมาเอิ้นพ่อเฒ่า <laughs> มันก็หลายหั้นแหละเนาะ แค่จีบดอกบ่ได้ว่าสิมาคุยเฮิงคือบ่าวต่าย แต่แค่คุยทางโทรศัพท์แค่นั้นแล้ว
แต่บ่าวต่ายมามาจริงเด้พี่น้องเอ้ย จริงใจเด้พี่น้องเอ้ยแล้วก็จริงจังพร้อม
ปั่นข้าว จอดอยู่นี่แล้ว มาฮอดแล้วพี่น้อง ได้ได้หนูมาผากเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่าวต่าย
หนูนาพี่น้อง
สบายดี
ได้บ่หลาย เพิ่นแบ่งกันกิน
บ่ได้เซตหาระเบาบ่สตอนมานะคืออะไร
บ่ได้แสดหา มีแต่ละสาวอยู่พี่น้องเอ้ยปั่นข้าวบ่มื้อนี้
ครบครบหอบหรือบ่นะคือว่าแท้ ส่งพินบ่
ส่งพินของนางคำ
อ๋อ
แล้วก็อยากมาบอกเพิ่นไปขึ้นเฮือนนั่นแหละบ่าวต่ายอยากมาบอก
แม่นเฮาเฮายังมาบอกให้ ไปขึ้นเฮือนเฮาเลย
มือได้นะ
วันที่ยี่สิบสอง
อืม
วันที่ยี่สิบสองนี่แหละวันมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบที่สิบ
มื้อ สิบเอ็ดมื้อฮื้อบ่
วันที่ยี่สิบเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
มื้อฮื้อมื้อฮื้อ
แม่นแหละ ก็เฮ็ดบ่ได้ใหญ่ดอกมีแต่เอื้อยแต่น้องกันหั้นแหละ
อืมอืมอืม
เขาเป็นพิธี
บอกละสาวอยู่มื้อน่ะเพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นนี่ ว่าอยากบอกละบ่าวหั้นแหล้ว
อืมอืมอืมก็บอกว่าเคย ก็
มาเห็น
ยังไงวะ
เราไปเราไปแต่เฮิงแล้ว
ประมาณสามโมงปลาย
อืมบ่แม่นใกล้สิมาแล้วบ่
คู่
หรือว่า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 เราไปบอกมัน เจ้ก่อนบ่แล้วเรากลับมาเราบอกก็ได้
เออไปบอกเจ้ก่อนก็ได้แล้วจั่งกลับมาอีก
คำคำเออเออ
อืมเพราะว่าสิมา ส่งพินให้แม่ลูกอ่อนนำ
อืมก็ตื่นได้มาเลย
แม่น
อืมไปได้เขา
ข้าวนะก็ยังตากกันอยู่แล้วยังบ่แล้ว
ใครแต่ว่าแดดกระดอกกระเดียวจนว่าอื
เออยังดีแต่แดดยังว่าก็ได้
ม
คนขึ้นเหล้ามื้อนี้ก็หลายเติบ
สิได้คนขึ้นเหล้าหลายเติบแล้วเด้
เออ
ก็ยังดีโอ
เอาออกมาตากใหม่อีกเอามา
้ยเห็นตอนนั้นน่ะบ่ต้องเว้าเกิดงอกเกิดหยังเปียกอุ้ยจักสิหยังสารพัดพ้นบัดบ่
มันแหยะๆนะหมากมันเด้ง
บ่ซ่อมเด้อสิได้กินข้าว
มีบัด
ข้าวดำ
ไปสีมาแล้วซุมที่ว่าตากแห้งไปสีมาขาวขาว
อ
จืนพูนอยู่มีดเขานั่น
ม คันคันเฮาบ่ตากแบบว่ามันมังๆนะโอ้ย
แม่นแม่น
แม่นคันบ่แห้งคักแล้วเราขึ้นไปแล้ว
ตากดำอืม
จักแลซุมน้ำลังนี่ก็ยังบ่ฮู้ซุมนี้ยันมิดเขาสีดำเด้
มันบกไปนี่เด้เป็นเหือ บ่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 ดำ
<laughs>
บ่ดำ
เบิ่งไปหั้นแหละ
เฮาตากแดดแบบ
คันเราตากมันมันแห้งก็เลยเพราะว่าเราเบิ่งเราซาวขึ้นมาในมือเรานี่เม็ดมันจนเหี่ยวเขาเด้
มันแห้งเด้ อืมอืมอืมนั่น
อื
มันเลย
แหละบ่บ่ดำ
ม อืมอืมอืม
เห็นบ่ปีแล้วห้องเจดำน่ะสิบสอง
คันแบบว่ามันยังชุ่มอยู่
ในกระสอบ
ดำ
ยังเด้งอยู่ล่ะโอ้ย
ดำ
ดำ
เหลืองว่า
โอ้ย กิน
เหลือง
บ่กินบ่แล้วเฮาเพราะว่าเนาะมันเคยกินขาวๆมี
มันสิมีกลิ่นนำนะเนาะ
แม่นมินอัพ
กลิ่นแบบบูดๆเนาะ
อ่าๆ
มินอัพ
อ่า
ก็รอเสร็จถามระบ่าว
ปาไปเบิ่งบอกเจ้ก่อนก็ได้
เออเออโอเค
จั่งสิกลับมาใหม่อีก
อืมอืมก็มาเรานี่น่าจะเจออยู่
โอเคครับ
บอกเราหน่อยเด้อ ตอนนั้นเราก็มาดอก
บอกเฮาก็มาจักหน่อยเฮามาเฮาก็บอกเราอีก
หายันเรามาก่อนแล้วยันเราไปทางใหม่อะนะ ไป
ปฏิโทปฏิโท
เอาเลยเราเปิดกล้องแล้ว
กินน้ำให้ละอิ่มค่ะ
โอ้ยเปิดแฟลชแล้วมันมัวๆว่ะมันเป็นอย่างคือควันไฟ
โอ้ยมันเป็นขาวๆมันคาเสือมันน่ะ
แม่น
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเฮือนเจ้พี่น้องมื้อนี้
สบายดีพี่น้องนางเที่ยวหมาโอ้
สบายดีพี่น้อง
บ่แม่นครั้งแรกบ่เนี่ย
ครั้งแรกครั้งแรกวะ
แม่นแหละแม่นแหละ
เห็น
แม่น
เอ
แต่ในคลิปบ่เฮือนเฮือนแม่เฒ่า
อ
โดย
เอ้า
นางยายแข็ง
ผ่อนเลยได้โอ้ยบ่เคยผ่านเด้ไปส่งสาวพอซีตอนนั้นน่ะเด้
เออแม่นเคยผ่านหากบ่ได้เคยเข้ามา
แม่นแม่นบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
แม่น
นางยายแข็งเที่ยวหมาค่ะไปแล้วพี่น้อง
เนาะพี่น้องฮะ
ว่าสิมาบอกให้ไปร่วมงานขึ้นเฮือนใหม่เด้อเด้อ
อี
โอ้
ดีใจนำแม่นยายแม่นนอนบ่หลับผู้บ่หั่นน่ะ
<laughs>
โอ้ยเตรียมของอยู่บนมือบนคืน
อืม
อืมจะแม่นสะนะบ่ได้
เมื่อคืนนี่ก็จนดึกเมื่อคืน
เฮาก็บ่ได้ไปเห็นเพิ่นแต่เฮิง
ตายยับไปวางน้ำที่บ่เห็นเออเออวางนั่นแหละเออนี่แหละอืม
เมื่อคืนนี่ก็จนดึกเมื่อคืน
เป็นครั้งแรก
อื
นี่ก็ป๊าดเถอะว่ะ
ม
ดีใจแล้วเนาะ
ดีใจค่ะเมื่อเช้านี่ก็เอาถ้วยออกมาล้างแต่เช้าๆพวก
อืม
ต้องมาเปิดเพลงให้เราให้เราเลาะแถวนะเปิดเพลงให้เราแล้วก็เปิดเพลงแบบบ่ติดลิขสิทธิ์น่ะนะ
<laughs>
อืม
แม่
สลองเฒ่าแม่นคือดิ
อืม
<laughs> ให้เพิ่นเต้นได้จักบาทวะ <laughs>
เราไปเรามาแถวอันห้องห้องเพื่อนน่ะจนแปดหมด
เออ
อื
อืม
ม
อุ้ยว่ะ
อ้าวไปเปิดพัดลมให้แม่ด้วยลูก
ปัดกวาดอยู่อึกกระทึกอยู่กับหลานหลานเพิ่นแหละ
อ่อนเด้ อืม ดีใจนำนะคะก็ได้แบบเนาะ กับผลงานของมันครั้งแรกกับน้องนัดเนาะเพิ่นไปเปิดก็ได้น้องนัดกับน้องชะนี
แม่น แม่น
คันบ่มีเพิ่นก็โอ้ยบ่มีบ่าวตายฮอดมื้อนี้ดอกพี่น้องเอ้ย
แม่ ดีใจได้เห็นผลงานลูกหลานแบบ สำเร็จหั้นนะ อืมปลาบปลื้มนำ
ก็หลังบักใหญ่เนาะ
แม่
ก็แล้ว
สู้กันมาจนฮอด
ก็ดีใจ
จนจนแล้วพี่น้องเอ้ย
สอง สองหรือสามจ้ะ
ฮะ
สองหรือสาม สองหอหรือสามหอ
สาม
สามห้อง
สิบสองเสา
หากบ่บ่ทันต่อหน้าต่อหลังแล้ววะ
โดย
ยัง
ยัง
อืมมันเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
มีแต่ปูพื้น
ไปยังนี่
คอยเฮ็ดไปเทื่อละน้อย
อ้าวแล้วบ่าวมาแต่ไส
สำบายดีเด้อพี่น้อง ทางหลัง
สบายดี
เออสบายดี
อ้าว
เขาบอกไปขึ้นเฮือนสิไปน้ำข่อยบ่
มาเชิญไปขึ้นเฮือนใหม่นำ
ไปบ่
ให้จี้เพิ่นไปซะ
เออ
<laughs> ก็ได้ว่าไป
เฮาค่าทรัพย์เด้อ
เจ้ก็เจ้ก็อยากได้ผู้บ่าวไปนำแหล้วเนาะ
พี่น้อง ไปไปน้ำเลยสิบ่ได้แช่ผู้บ่าวเนาะพี่น้อง อันนี้เว้าทั้ง
<laughs> ระวังเด้อระวังเด้อ
พี่น้อง เว้าทั้งหลับหลังหลับหน้าแรกนี่ถึกถึกถึกสันแขนก็
เราเจ้ระวังเด้อมื้อแลงนี่แขวเหี้ยได้
บอกอะไรโฮเฮลเด้อพี่น้องจังบ่บ่
<laughs> แม
ไป่น้ำ
น
ซีเรียส
กันบ่ได้กันไปค่ะ
เพิ่นก็เว้าตลกไปเลยพี่น้องเอ้ย
เว้าเออเว้านัวหัวม่วนนั่นแหล้ว
ไปกับป้าง่วงได้ที่ลูกชายบ่ได้ผักโรงเรียน
อืม
แม่นลูกชายบัดไป
กันไปไปถึง
ว่าสิถาก
โรงเรียน
วันเสาร์วันอาทิตย์
ถามอยู่
โดย
มื้ออื่นไปบ่
ถามหลังกล่องก็ได้ เรื่องของเธอนะไปกวน
โอ้เออๆๆๆ
เห็นเยอะ
อืม
อืม
กันไปถึงวัน
ไป
เฮาก็
แรก
เสาร์
กวด
เพิ่นโทรมาเลยได้พี่น้อง
วันอาทิตย์เออ
ยังบ่แล้วมาเอง
แม่น แม่นมาเองแล้วก็สิมาบอกเพิ่นหานำที
เฮาก็รีบมาเลย
อืมอยู่บนมือ
ไปบ่ไปก็เรื่องของเพิ่นนะเขาสิมาบอกเพิ่นนำ
แม่น
หากยังบ่เห็นสิกลับเข้าไปอีกนี่ ไปซื้อปลาหั้นว่ะ
แม่นเฮาก็อยากเชิญเพิ่นเลย
สงสัยสิซื้อปลามาสู่ทีมงานอันกิน
โทรแว่แล้วบ่เนี่ย
แม่นแล้ว
แว่แล้ว
หากบ่เห็น
บ่เห็น
อ๋อ
เห็นแต่แม่น้องเทน
พอดีแหละสิมันมืด
มืดๆมายามใดก็อุ้ยตามโตยากอะลี
ตามตัวยาก
เพิ่นไปชื่อ
ดีแต่ว่ามาแต่หกโมงเช้าจั่งสิเห็น
แมน
<laughs>
หกโมงเช้ากับทุ่มหนึ่ง
หกโมงเช้า <laughs>
นี่ก็ ทำตรง
แม่นพี่น้องคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เด้อ
เออใส่ขึ้นพร้อมกันบ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง
แม่นๆสีบายดีพี่
สบายด
ใจร้านสาวร้านเคยหลายๆเนาะเอ้ยดีใจ
น้อง <laughs>